Crunching tackle. And now they can spring out of defence. Oh, some tackle that. Wan-Bissaka. Oh, crucial block!
สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผม AMKUN พารีวิวแบ็คขวาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อารอน วานบิสซาก้าครับ วานบิสซาก้านะครับมีส่วนสูงที่ 183 นะครับ อายุที่ถูกยกมาอยู่ในช่วงอายุ 22 นะครับผม เท้าข้างที่ถนัดคือเท้าขวานะครับ เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับ สโมสรปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ การ์ด Epic Big Time ประจำวันที่ 8 มีนาคม 2020 นะครับผม Aaron Wan-Bissaka มาในสไตล์ Defensive Fullback นะครับ เป็น Fullback สายตั้งรับนะครับ มากกว่าการเติมเกมรุก หรือเติมเกมทางริมเส้นนะครับ ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับจะเป็น RMF และ RB นะครับ ตำแหน่งหลักของเขาคือ RB นะครับ อารอน วานบิสซาก้านะครับ มี Overall Rating จะอยู่ที่ 98 นะครับ ถ้าอัพ auto Overall รวมทีมจะอยู่ที่ 102 ณ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ผมอัพเองนะครับ Overall จะอยู่ที่ 96 และรวมทีมจะอยู่ที่ 101 Attacking Awareness 69 คือเกมรุกนะครับ Ball Control การครองบอล 76 Dribbling การเลี้ยงบอลด้วยความเร็ว 82 Tight Possession การเลี้ยงบอลปกติ 75 บวกโค้ชเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็น 76 นะครับ Low Pass จ่ายบอลสั้น 71 Lofted Pass โยนบอลยาว 74 Finishing จบสกอร์ 66 Heading โหม่ง 76 Set Piece Tackling ลูกตั้งเตะ 68 และ Curve ความโค้ง 72 ครับ มาครับ เรามาดูค่าเกมรับของฟูลแบ็กทางฝั่งขวาคนนี้กันครับ Defensive Awareness การเล่นเกมรับ 90 ครับ Tackling การแย่งบอล 97 Aggression ความดุดัน 93 Defensive Engagement การช่วยเกมรับ 95 โอ้ค่าพลังเกมรับสวยๆเลยครับ สวยมากๆ สีเขียวเข้มทุกค่าครับผม หน้าตรงนี้จะเป็นผมอัพเองนะครับ เลยเขียวเข้มทุกค่า มาดูความเร็วด้วยครับ Speed วิ่งเร็ว 98 Acceleration วิ่งออกตัว 90 ครับ Kicking Power ความแรงในการยิง 91 Jumping กระโดด 78 Physical Contact ความแข็งแรงในการเข้าปะทะ 80 ครับ Balance สมดุลการทรงตัว 81 มีความเร็วมากครับ วิ่งเร็ว 98 วิ่งออกตัวก็ดีครับ และมีความอึดครับผม Stamina อยู่ที่ 94 ครับผม การใช้เท้าข้างไม่ถนัดนะครับ นานๆครั้ง ความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดปานกลาง ฟอร์มการเล่นปกติเลยครับ ความต้านทานการบาดเจ็บปานกลางครับผม อารอน วาน-บิสซาก้านะครับ booster Shutdown Effect +2นะครับ ใน booster ก็จะประกอบไปด้วย Defensive Awareness การเล่นเกมรับครับ Tackling การแย่งบอล Defensive Engagement การช่วยเกมรับ และ speed วิ่งเร็วนะครับผม ค่าพลังการแสดงผล booster +2นะครับของอารอน วาน-บิสซาก้า วาน-บิสซาก้านะครับมีสกิล Double Touch Chop Turn Cut Behind and Turn Weighted Pass Man Marking Interception Blocker Sliding Tackle Acrobatic Clearance และ Fighting Spirit สกิลที่เพิ่มให้กับอารอน วาน-บิสซาก้านะครับ Area Superiority One Touch Pass Two Passing และสายเปิดก็ควรเพิ่ม Pinpoint Crossing เข้าไปครับผม แนวทางในการอัพอารอน วาน-บิสซาก้านะครับ 3 8 11 42 ครับ ตรงนี้จะเป็นแนวทางในการอัพแบบของผมเองนะครับเผื่อท่านผู้ชมสามารถเอาไปเปรียบเทียบของท่านผู้ชมได้ หรือว่าจะอัพตามในรูปแบบของผมก็ได้ครับผม แล้วก็มีอีกในแนวทางหนึ่งนะครับ ผมก็จะเน้นไปในทางควบคุมบอล แล้วก็เพิ่มเกมรับขึ้นมาครับผม ก็จะเป็น 8 8 10 4 10 นะครับ ท่านผู้ชมลองเอาไปปรับค่าดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบดู เผื่อปรับตามผมแล้วก็นำไปใช้ครับ
でしたけどもね。
แอรอนวาน-บิสซาก้านะครับ
ルンメニゲからホドリゴ
ร่าง Big Time ร่างนี้มาจากนัดพรีเมียร์ลีกศึกดาร์บี้แมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
と呼んでいった。大きく前線へ。このボール奪いに行きます。
เป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะไปได้ 2-0และนัดนี้อารอน
スペースを使う。ここはつながりません。
วาน-บิสซาก้ายืนประจำการฟูลแบ็กทางฝั่งขวา คอยเก็บสกัดนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นอย่างดี
縦へのボール。
これディフェンスはキーパーに助けられた感じでしょうね。
จึงเป็นที่มาของร่างนี้นะครับ ปัจจุบันยังคงอยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ルンメニ、ミドルシュートを打ってきました。
เจ้าของฉายาไอ้แมงมุม
カントナ。
ฉายาของเขานะครับจะเป็นการมาจากนักเตะทำท่าเป็นแมงมุมนะครับ
カントナからデブライネ。さあ左へ預けて、
แล้วก็เป็นฟูลแบ็กทางฝั่งขวาคอยเก็บกวาดแบบว่าเข้าบอลแม่นมากๆครับ
抜けてくる。
ゴール前。
และ Big Time ร่างนี้นะครับผม
アーセナル カウンターを仕掛けていきます。
มาในสไตล์ Defensive Fullback นะครับ
デブライネから左へ。
ฟูลแบ็กที่เป็นสายรับมากกว่าการเติมเกมรุกนะครับ
さあ裏を狙っていきましたが、これは
วาน-บิสซาก้าครับจะเป็นนักเตะที่มีความเร็วและสปีดต้นที่ดีมาก
裏のスペースを狙う。レオンが受ける。
ซึ่งตัวจริงเองก็มีความเร็วเหมือนกัน
ヘーネス。
จะคอยวิ่งไล่เก็บประกบคู่ต่อสู้ทางฝั่งขวาได้อย่างสบายๆครับ
得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩し。
และร่างนี้นะครับ ยังมีค่าเกมรับที่ดีเข้าไปอีก จัดว่าตึงๆไปเลยในแนวรับทางฝั่งขวา
さあ一気にカウンター。スペースへ、ワンビサカ、流れを止め、
แถมมีความอึดนะครับ เล่นเฝ้าแบ็คขวาได้แบบยาวๆ
ルンメニゲ、今日2点目のゴールです。タビー、カウンターを仕掛けます。
สำหรับคนที่ชอบฟูลแบ็กสายตั้งรับนะครับ
ダルウィン・ヌネスへ。
คนนี้แหละครับตอบโจทย์ที่สุด แต่ฟูลแบ็กสายตั้งรับนะครับใน eFootball ณ ปัจจุบันเยอะนะครับ มีตัวเลือกหลายคนเลย
ハーランド、
แต่ผมสำหรับผมแล้วคนเนี้ยใช่ที่สุด
シュマイケル、ハット、
はい、来た。
さらにいった。
เพราะวานบิสซาก้านะครับ มีค่าความเร็วมาก มีความคล่องตัวอีก และแข็งแกร่ง
さあマンチェスターユナイテッド。
今のはいい攻撃でしたよね。
และสำหรับคนที่ชอบฟูลแบ็กสายบุกเติมเกมหรือแนวรุกนะครับ
もう1 点欲しいという気持ちが出てますよね。
ก็อาจจะไม่ชอบและไม่ตอบโจทย์ แต่หลายๆเสียงพอได้ลองเล่นก็ไม่เลว
ソン・フンミンへ。ワンビサカ、デブライネ。
มีความเร็ว มีความอึด คล่องตัวแข็งแกร่ง
ギュンドーアン。
รับแน่นๆทางฝั่งขวา คอยเก็บปีกตัวเร็วเข้ากระเป๋า
ウーデゴーアから左へ。
ก็ต้องอารอน วานบิสซาก้าคนนี้คนเดียวเท่านั้นครับผม
抜けてくる。ワンビサカ。さあカウンターのチャンスになります。裏のスペースを狙う。
試合はこちらもワクワクしますよね。楽しみですよね。
そうですね。これを止めます。
する究極の嗅覚を持つストライカーですよね。
はい。うん。
どんなに相手がしっかり守っていてもテクニック。
ここはカットします。ここは通しません。20点目です。いやー、よく詰めていましたね。
こういうゴールを決め
はい、マンチェスターユナイテッド、こちらをご覧いただきます。天候の確認です。現地の天気は晴れていますね。両陣営好条件の中。
ですよね。これだけ戦術的になってきている現代サッカーですけど、ネイマールはそれを一発で打開していく。
フォーデン、フォーデンから左サイド。おっと、フラグは上がっていません。どうだ、シュート。
うわー。
さらにフレンキー・デヨング、ここはつながりません。はい、
サポーターにとっては最高の展開になりましたよね。
そうですね。ワンビサカ、ここはカットします。さあバーンズ、マルティネッリ、これは合いません。
からの判断が必要ですよね。
なるほど。マラドーナからグリーズマン。天候の確認です。現地の天気は晴れていますね。両陣営好条件の中、今日のゲームを。
ครับขอขอบคุณชาว eFootball ทุกท่านที่รับชมนะครับ
来た、これは
ฝากกดถูกใจฝากกด Subscribe ช่อง
シュート。
AMKUN เพื่อเป็นกำลังใจ และ AMKUN ขอฝากวานบิสซาก้าไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่
シュート。
สวัสดีครับ
いやー、来た、同点、マンチェスターユナイテッド。